เออ ทันตัวเองอยู่นะแล้วคุณ คุณหมูล่ะ ทันไหมคิดอะไรไหม
ก็
เข้าไปคิดอะไรไหม
อ๋อ หมายถึงว่า
หลงเข้าไปคิดเรื่องอะไรไหม หรือรู้ตัวอยู่เลย
ไม่
รู้ตัวอยู่ตลอด
รู้ค่ะรู้
จะทำอะไรก็รู้ตัวอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วพอคิดมาก็จะ เฮ้ย
อย่าไปเฮะปล่อยเลยไม่ต้องเฮะอย่าห้ามมัน นะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเฮะกับมันไอตัวเฮะตัวดี
อืม
ไม่ต้องไปเฮะ ปล่อย มันก็คิดมันต้องคิด ชีวิตที่คนยังไม่ตายอ่ะ เคยได้ยินชื่อหลวงปู่ น้ำเค็มหลวงตาจิ้งหรีดกับหลวงพ่อตุ๊กแกไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มี
แกเคยมาเล่า ให้ผมฟัง
สวัสดีค่ะ
แกเคยมาเล่าเรื่องให้ผมฟัง เกี่ยวกับการปฏิบัติ แกมาเล่าให้ฟังสมัยก่อนแกบอกไอ้ชิด เมื่อก่อนกูปฏิบัติมาเยอะ ทรมานตัวเองมาตั้งนาน ไม่ได้อะไรเลย ทุกข์ ไปทำมาทุกอย่าง แกรู้ว่าแกหลงแค่นั้นแหละแกก็หยุดการ ปฏิบัติทั้งหมดเลย แกถึงรู้ว่าเอ้าเรามีสติสมาธิอยู่แล้วนี่หว่าก็มีปัญญาแล้วกูก็รู้มานานแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้ แล้วกูไปทำอะไรวะเนี่ยคนละไปพยายามกดข่มนู่นนี่นั่นไงพยายามทำสมาธิ อุทาหรณ์ อุทาหรณ์ของหลวงปู่น้ำเค็มหลวงตาจิ้งหรีด หลวงพ่อตุ๊กแก
นึกว่ามีเกิดไม่ทัน
ฝากผมให้มาเตือน ช่วยไปเตือน มนุษย์โลกหน่อยนะ เลิกซะ ทรมานตัวเองอ่ะ ปฏิบัติทางโลกเราก็ปฏิบัติมาอยู่แล้ว ความหลงนี่มันทำให้คน ขาดสติ ขาดปัญญา ทำไปตาม ความพอใจหาความพอใจสิ่งที่ตัวเองอยากได้แค่นั้นแหละแสวงหา นะ จริงๆสิ่งที่เราแสวงหามันก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ แล้วแสวงหาอะไร เอาเอาทางโลกแบบง่ายๆนะ สมมุติเราอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ย เราตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหมฮะเราก็ทำเพื่อสิ่งนั้นใช้เวลากับมันแต่เวลาเราได้ครอบครองมาแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งอะ ด้วยความไม่เที่ยงของมันมันก็เฉยๆกับสิ่งที่เราครอบครองตอนที่เราได้ใหม่ๆเนี่ยมันก็รู้สึกดีใจ เป็นธรรมดา อืม เนี่ยเรื่องของชีวิตเลย เรื่องของความไม่เที่ยงเลยพอสักพักหนึ่งมันก็มันก็ ชินอะ มันเหมือน เขาเรียกว่าความไม่เที่ยงอ่ะเกิดความแบบ ไม่ได้ไม่ได้ แบบอยากอยากได้มากเหมือนตอนแรกอ่ะก็ได้มาแล้วเหมือนผม ผมก็มาย้อนดูเออสมมุติผมเคยไปซื้อเสื้อผ้าเนาะเออตัวนี้มันสวยว่ะ เราอยากได้มาก ก็หาเงินไปซื้อซื้อเขาต่อเขาก็ไม่ได้นะใจอยากได้ก็ซื้อ รู้สึกว่าใส่แล้วมันสวย เออใส่ไปสักสามสี่วันแค่นั้นเนี่ยเออ ก็ กลายเป็น เฉยชาไป กับชินชาของมัน ก็กลายเป็นผ้าเก่าอ่ะ เพราะเพื่อนเห็นเนี่ยเฮ้ยซื้อเสื้อเสื้อที่ไหนวะเพื่อนก็ชมนะสวยว่ะ ไปซื้อตรงนู้นตรงนี้มากูอยากได้บ้างนู่นนี่นั่นเนี่ย เพื่อนมันก็ทักตั้งแต่ตอนแรกเลยอะ สักพักนึงก็ ชินชา ความไม่เที่ยงของมันชีวิต ความรู้สึกของเราอะตอนเราได้ใหม่เราก็รู้สึกดีใจ สักพักนึงเราก็ หายไปแล้ว เอ๊ะจริงๆแล้วธรรมะมันอยู่แค่นี้เองนะ เราไม่เคยเห็นความรู้สึกของเรา นะ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยสิ่งที่ควรจะเห็น อ่า ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ละเอียดกว่านั้นที่เราควรที่จะเห็นก็คือ ตัวตนของเราอะมานะทิฏฐิก็คือ มโน มนุษย์เราอยู่ได้ด้วยมโนนะ ถ้าไม่มีตัวเนี้ย ชีวิตจะจืดชืดหมดเลย จริงๆ คือตัวเนี้ยมันแสวงหาไปเรื่อยอ่ะ อืมมันเป็นตัวตัณหาอวิชชาตัณหาอุปทานไงมัน ก็พยายามที่จะดิ้นรนหาโน่นหานี่ไม่รู้จักพอไอ้ตัวเนี้ย พอมันได้มาครอบครองมันเบื่อมันก็ ไม่ใส่ใจมันก็หาใหม่ไปเรื่อย ตัวเนี้ย แล้วเราก็หลงเลยแม้แต่เรื่องธรรมะเหมือนกัน ที่จริงมันก็เป็นเรื่องเดียวกันแหละกับเรื่องโลก ถ้าเราแยกออกก็ว่าธรรมกับโลกใช่ไหมแต่พุทธเจ้าเรียกว่าธรรมชาติ ธรรมที่มันธรรมชาติที่มันไม่เที่ยง มีเหตุปัจจัยมันก็เกิด แต่การที่เราจะเห็นการเกิดดับของมันน่ะ จริงๆแต่มันเห็นยากไง รู้ยาก คิดตามผมไหมเนี่ยตอนนี้เออ คุณเชล่ะ อืมฟังอย่างเดียวธรรมะนี่ฟังอย่างเดียวคุณภูก็ไม่ได้คิดเนาะ ฟังอย่างเดียวไม่มีการคิด ถ้าคิดตามเนี่ย มันก็ ไม่ได้อะไรหรอก อืมก็ได้อยู่สัญญาความจำแล้วก็รู้สึกดีใจพอใจ ถ้ามันเข้าใจนะมันเข้าใจตามความคิดคือเป็นเรื่องของ ของ โลกิยะหมดอะ โลกุตระเนี่ยมันเป็นสมาธิ ใจมันเป็นสมาธิ ทุกวันนี้สอนมีแต่ความจำเท่านั้นนะจำกันมาสอนเท่านั้นเนี่ยไม่มีความจริง นะฮะ ทุกคนก็ออกมาทำ ติ๊กต็อก มาทำคลิปเรื่อง คำสอนพุทธเจ้านู่นนี่นั่นแต่ไม่มีใคร มีปัญญาจริงๆไปจำก็มาประมวลเอามาเป็นความรู้ นะฮะ แล้วก็อวดอ้างตนขึ้นมาแค่นั้นเลย จำเข้ามาทั้งนั้น ไม่มีความจริงที่ตัวเองเห็น ถ้าเห็นความจริงแล้วมันจะพูดไม่ได้นะ อืม ไม่รู้จะพูดไปบอกเขาอะไรมันก็เป็นเรื่องสมมุติหมดอ่ะ ไอ้คนฟังก็สมมุติเอาอ่ะ คนพูดก็สมมุติ เออ ซึ่งเอาเรื่องสมมุติไปสอนเรื่องสมมุติ แล้วมันจะหลุดพ้นได้ไงคุณถาม <laughs> ถูกไหม เออมันเป็นเรื่องปรุงแต่งอะ คือเรื่องปรุงแต่งทุกประเภทเนี่ย มันเป็นของโลกหมดเลยนะฮะ เรื่องที่พุทธเจ้าท่านเห็นเนี่ยมันเหนือโลก มันใช้ภาษากับมันไม่ได้ไงที่ผมบอก มันถึงเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนแล้วการที่จะถ่ายทอดออกไปไม่ใช่การเป็น ท่องตำราอ่านจำแล้วไปสอนเขาให้เขาเข้าใจไม่มีทาง เข้าใจได้เข้าใจทางสัญญา อืม ก็มันไม่ได้เป็นปัญญาก็ใครเข้าใจก็มโนไงเข้าใจ มโนเอาไงมโนตาม ปรุงแต่งตามมันก็เข้าใจอ่ะ อืม แต่มันดับทุกข์ไม่ได้ อีกละ อีกละมาลื้อกระดาษออกอีกแล้ว
มันมันเห็นพี่มันเล่นกระดาษเมื่อกี้มันวิ่งตามไปแล้วก็ไม่ให้เล่น
นี่แหละ คนเรามันถึง ถึงอยากจะสอนกันอยากจะบอกกันเอาความจำไปบอกกันไปสอนกันเต็มไปหมดแล้วก็ตัวตนไปกระทำ นะฮะ เพราะมันสร้างฮะ
เพราะคนที่เอาความจำมาสอนเนี่ยครับคือแนวทางอ่ะมันจะไม่ไม่คงเดิม
ใช่มันจะ
มันจะมันจะไปคว้าตรงนั้นมาตรงนี้มาไม่ไม่เสมอ
ถูก ถูก
ไม่เหมือนอาจารย์ที่แบบสอนแนวเนี้ยตั้งแต่เริ่มจนถึง
ใช่ผมแนวนี้ก็แนวนี้หมดเลยแล้วผมไม่ได้พูดอะไรมากมายผมชี้ลงไปเรื่อยๆ อืมคนพวกนั้นน่ะเดี๋ยว อันใหม่มามั่วไปหมดมันจะค่อยๆบานออก แล้วทีนี้เวลาคนเข้าไปถามไปซักจริงๆอ่ะก็ไปไม่เป็นพวกเนี้ย พอคนเข้าไปถามจริงๆอ่ะ หาเอาแล้วจะทำท่านนู่นนี่นั่นมันก็จะมั่วซั่วไปหมดเพราะมันมันไม่มันไม่มีปัญญาเป็นของตัวเองไงฮะคือมันยังติดอยู่อ่ะ เออแต่ก็ด้วยความอยากไง ตัณหาอยากจะบอกเขากิเลสตัวเองไม่เห็นไง บอกเขาเพื่ออะไรเพื่อต้องการคำยกยอสรรเสริญ ลาภสักการะแค่นั้นแหละ อืม เราไปไปนั่งพูดให้อากาศธาตุฟังสิ มันก็ไม่เอาอีก ถูกไหมล่ะ อืม
สมัยก่อนหลวงหลวงหลวงปู่ที่ผ เคย แต่ว่าท่านมรณะไปแล้วท่านเรียกใช้คำว่าลิ่ม
อืม ครับ
คือ เหมือนกลองอ่ะเสียงมันดังแบบนี้
อืม
พอกลองมันล้าวหน่อยนี่ก็ลิ่มมาตอก
อืม
กลองมันก็เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนทั้งหมดสุดท้ายก็คือมัน
อืม อืม
ความจริงมันหายไปหมดแล้วเพราะว่ามันถูกลิ่มต่อไปต่อไปต่อไป
ถูกต้องฮะ ใช่ ใช่
อ๋อต่อเติม
มันก็
อืม
กันไป
อ่ามันก็จะถูกต่อ
เออ มันไม่คงทนคงที่แล้วไง
มัน มันไม่อยู่ของแท้ไม่อยู่แล้วเพราะมันมันเพี้ยนไปหมดแล้ว
อ่า ใช่ อืมเพราะหนังกองนี่พอมันพอรีบไปต่อมันก็เพี้ยนแล้วเพี้ยนทีละนิดทีละนิดใช่ไหมล่ะ ก็นี่แหละมันเป็น พุทธศาสนาเนื้องอกไงทุกวันนี้ก็พอตี พอตี คำสอนแก่นคำสอนพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีใครเข้าถึงความจริงสักทีอ่ะแล้วตรัสรู้องค์ธรรมมา มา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 สานต่ออ่ะ เปลือกไอ้แก่นมันก็เลยหายไป เพราะอะไรเพราะมันเป็นเนื้องอกงอกยังไงอย่างเช่น คำว่ามรรคมีองค์แปดนี่สมบูรณ์เลยนะ นะฮะ คนที่เข้าใจจริงๆก็จะอธิบายได้ แต่เรางอกออกมาเป็นศีลสมาธิเป็นอะไรเป็น สติเป็นอะไรที่ออกมาต้องมาปฏิบัติเองมันงอกออกมาแล้วเนี่ยเกิดการปฏิบัติเกิดการปฏิรูปขึ้นมาปฏิรูปจากของเดิมอ่ะ ที่พระเจ้าท่านทำไว้ดีอยู่แล้วอ่ะท่านตรัสรู้องค์ธรรมมาท่านถึงถึงวางไว้คือท่านเป็นศาสดา เออแต่เราไปปฏิรูป เออ ตีความกันไปต่างๆนานาตามความเห็นของตัวเองแต่ไม่ได้เห็นธรรมจริงๆ เออ เหมือน เหมือนเราไปขุดเจอโบราณคดีสักอย่างใช่ไหม แล้วเราก็ตีความว่าอายุเท่านั้นเท่านี้ตี ซึ่งมันมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้แล้วเราก็ ใช้ตรรกะตรงนั้นน่ะความเห็นตรงนั้นน่ะ เชื่อว่าเออคนนี้ท่านเป็นนักโบราณคดีก็เลยเชื่อถือไปอย่างนั้นน่ะอย่างเงี้ย ก็เหมือนคนที่จะศึกษาเอาต้องเชื่อคนที่เขาศึกษาตำราศึกษาพระไตรปิฎกสิอย่างเงี้ย เออมันเชื่อได้เชื่อตามทฤษฎีอ่ะ เออแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แล้วสิ่งที่ตถาคตหรือพระพุทธเจ้าท่าน ท่านพ้นออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะ ตีความอะไรได้เลยอ่ะ ก็ยิ่งผมผมบอกไง ยิ่งเอามาพูดแค่คิดแค่อธิบายเนี่ยมันก็คนละเรื่องแล้วอ่ะกับสิ่งที่พุทธเจ้าท่านพ้นไปอ่ะ เออแล้วคนคนมันจะไปตามตรงไหน ในเมื่อสิ่งที่มันพ้นไปมันเหมือนรอยเท้าในอากาศไม่มี คนไปตามเนี่ยคนก็ไปตามสมมติบัญญัติใช่ไหมไปตามสิ่งที่เขาปรุงแต่งอ่ะ ไปตามว่าเออแล้วมันเป็นยังไงเราต้องทำยังไงนะมันเกิดการกระทำขึ้นในในสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย ในสมมติบัญญัติที่มันทำขึ้นมา ละครเนี่ยผมถามอ่ะ ก่อนที่จะเป็นละครมันต้องมีคนเขียนบทละครมาใช่ไหม ก่อนที่จะมีบทเขียนบทละครขึ้นมามันเป็นกระดาษเปล่าๆใช่ไหม อืม แล้วก่อนที่มันจะเป็นกระดาษเปล่าๆมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นึกออกไหม ถึงเอามาประกอบกันขึ้นมาทำเป็นกระดาษเปล่าขึ้นมาแล้วก็เขียนตัวละครนักแสดงถึงจะแสดงได้ ถึงจะเล่นตามบทละครนั้นนี่ไง ก็เหมือนกันแหละ กับสิ่งที่เรา ในคัมภีร์ที่เราเขียนขึ้นมาแล้วเราก็ ไปไปทำตามตามสิ่งที่เขียนแค่นั้นเองเพื่อจะได้อะไรบางอย่างแต่มันไม่ใช่ไง พุทธเจ้าก็ไม่ได้ให้เขียนสิ่งเหล่านี้ เพราะ พระองค์ก็ตัดไว้อยู่แล้วแม้แต่คำพูดเราก็ห้ามยึด เพราะมันไม่เที่ยง พูดแล้วก็จบไปแล้วดับไปแล้ว นะฮะ มันเลยเป็นสิ่งที่ ทุกคนน่ะต่างไขว่คว้าเปลือกทั้งนั้นน่ะ อืมเป็นศาสนารูปธรรม ก็คือการตีความไปต่างๆนานาแล้วแต่ คนไหนที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ น่าเชื่อถืออ่ะ บุคคลที่น่าเชื่อถือ อาจจะอ้างตัวว่าตัวเองศึกษา คำสอนมาอ้างอ้างว่าเป็นครูบาอาจารย์ปฏิบัติมาเยอะเออ คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็จะเวลาเขาแสวงหาเรื่องพวกนี้เขาก็จะไปตาม บุคคลพวกนี้ นะฮะ อืม ไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ได้แต่ความจำเหมือนเดิม ไม่ได้ความจริง แต่จริงๆแล้วทุกอย่างก็อยู่กับเราอยู่แล้ว คือธรรมชาติ ธรรมชาติเหมือน หิวอย่างเงี้ย อิ่มพอใจไม่พอใจเนี่ยใช่เลยนะ พระเจ้า พูดแล้วแล้วไม่ต้องตำลึกบันทึกเป็นตำรา ถูกไหมฮะมันอยู่กับเราเลย ตาก็อยู่กับเราหูอยู่กับเราจมูก อืม เห็นไหม ลิ้นกายใจทุกอย่างไม่เที่ยงสัมผัสมันได้หมดเลย โดยไม่ต้องไปตีความอะไรหรอก เนี่ยตรงๆเลยสัจธรรม อืม นี่คือไตรลักษณ์ พระองค์พระเจ้าพูดมันความไม่เที่ยงอนิจจังอนัตตาคือไตรลักษณ์การจะ พ้นจากไตรลักษณ์เนี่ย ตรงนี้แหละก็คือแก่นธรรม มันจะพ้นยังไงอ่ะก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงอ่ะ ถูกไหมไม่ใช่ตัวใช่ตน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดดับ เออ มันทำไม่ได้ไงมันก็ต้องเรียนรู้เพื่อจำไง อ๋อนี่มันไม่เที่ยงอย่างเงี้ย ก็เกิดความเข้าใจไปแบบเนี้ยเข้าใจไปแบบสัญญาแต่เวลากระทบ มันมีเราอ่ะ ถึงเข้าใจมันก็มีเราอยู่ดี อืม การที่จะทำให้ไม่มีเราเนี่ยมันจึงเป็นเนื้อหาสำคัญไง ไม่เที่ยงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ บางคนมักพูดคำเนี้ย หลวงปู่หลวงตาคนที่เห็นจริงๆนะคนไม่เห็นจริงๆมันก็เอาคำขี้ปากขี้ฟันของเขามาพูดแหละเป็นแค่กิริยาขันธ์ อืมมันเกิดดับ เพราะอะไร ก็เพราะจำเขามานะฮะตอนแรกก็ไปศึกษานี่แหละ แทนศึกษาจะไปเอาแต่ความรู้ไงก็เหมือนเราไปเรียนวิชานั่นแหละเราก็ได้ความรู้มาทางโลกอ่ะ ไปเรียนครูก็ได้วิชาครูมาสอน ถูกไหมฮะเออ แต่พระเจ้าไม่ได้อะไรนะ ไปเรียนเพื่อไม่ได้อะไรเอาออกเดียว ทางโลกมันเอาเข้า ที่สอนกันก็เอาเข้าอย่างเดียว เอาความรู้เข้ามาความจำเข้ามา ทำไมพระเจ้าถึงพูดว่าเรื่องถึงพูดเป็นคนแรกของโลกที่พูดว่ามันไม่เที่ยง เพราะพระเจ้าถอยออกหมดแล้วเห็นความจริงแล้ว แล้วถึงรู้ว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงก็เอามาบอกเราแค่นั้นเอง คือ คือมันเห็นจากความจริง เออว่ามันไม่มีอะไร สิ่งที่มีมันไม่เที่ยง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่คนพวกนี้ไม่ได้เข้าใจคำว่าไม่มีอะไรไม่ได้ถอยเข้าไปสุด นึกออกไหมฮะ คือยัง ไปจำเอาส่วนนั้นของพระพุทธเจ้าเอาส่วนหนึ่งออกมาน่ะว่ามันไม่เที่ยงแล้วก็มานั่งเล่ามานั่งอ่าพอมานั่งเล่ามันก็ดูไม่ขลัง นะฮะ มันจะต้องปฏิบัติด้วยจะต้องเอากายไปทำด้วยมันถึงจะเป็นผู้ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้แบบผู้ภาคเพียรผู้ปฏิบัติ นะฮะ มันก็เลยต้องทำกระทำอย่างนั้นขึ้นมาด้วยความไม่รู้ทั้งหมดแหละ ด้วยความยึดมั่นถือมั่นเข้าไม่ถึงแก่นธรรมเลย บางคนมาหาผมมาศึกษาธรรมกับผมเนี่ยมาเกาะกระแสผมเนี่ยหลายคน เพื่อเอาความรู้จากผมเอาสัญญาไป อืม อืม บางคนไม่เข้ามาก็มีฟังเอา ฟังแล้วก็เอาไปสอนต่อ
แอบเก็บ แอบเก็บ
เออ ซึ่งเนี่ยมันก็เลยไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ส่วนที่มันออกไปนะ มันก็กลายเป็นเปลือก แต่ส่วนที่อยู่กับผมเนี่ยมันแก่นอยู่แล้วเพราะผมเห็นแก่นอยู่แล้วผมเป็นคนเห็นแก่นไง เออคนพวกนั้นไม่ได้เห็นแก่น มีแต่กระพี้กับเปลือกเอาไปนั่น เอาไปบางส่วนแต่ความจริงไปไม่ถึง พอไปไม่ถึงจะไปทำจะไปช่วยใครได้อะ ก็ไปนั่งเล่าพอได้มีความรู้พอได้เขากราบไหว้ตัวเองว่าโอ้นี่เก่งรู้เยอะก็ผมนึกบอกว่าเด็ก ท่องสวดมนต์เก่งเรายังไหว้เลย ยังมีอุปทานกันเลย เณรน้อยน่ะสวดมนต์น่ะเราก็ไปสาธุไปกราบเณรน้อยกันกราบเด็กน้อยนั่นน่ะ แล้วเราก็ปรุงแต่งว่าเด็กน้อยน่ะกลับชาติมาเกิดเป็นนู่นเป็นนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะอุปทานน่ะ <laughs> เห็นไหมล่ะ อืม อุปทานมันเกิดง่ายจะตายแบบเพราะ ความเชื่อ มันเร็วอุปทานอวิชชาตัณหาอุปทานถ้ามันครอบอยู่อะ ยังไงเราก็หลง อืม แล้วมันบอกกันไม่ได้ความหลงเนี่ย เตือนกันไม่ได้เนี่ยนะครอบครัวยังเตือนกันไม่ได้นะมันบอก ทะเลาะกัน เลยเรื่องพวกเนี้ย เรื่องความเชื่อเนี่ย ใจเขาไม่เคยสงบหรอกพวกเนี้ย
ต้องต้องกดก่อนค่ะ กดก่อนแล้วค่อยดัน
คนที่สงบจริงๆอ่ะที่ใจสงบจริงๆใช้ชีวิตที่ไหนก็ได้ ไม่มีว่าโลกหรือธรรม เพราะเป็นธรรมชาติเลย มันธรรมชาติไม่มีการแบ่งแยกเขาก็พูดกันอยู่นะ ความจำทั้งหมดอ่ะเอามาพูดกันอ่ะ อืมแล้วมันไม่แบ่งแยกยังไงอธิบายไม่ได้ อืม นกเกี้ยวนกเอี้ยงนกขุนทองไง อืม ผมบอกบนโลกไว้เนี่ยสิ่งเดียวกันหมดแหละ เพียงแต่ว่าลักษณะไม่เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะอะไรถ้าเราหลับตาเนี่ยเหมือนกันหมดนะ เห็นแต่ความมืด ถูกไหมฮะ ใช่ไหม เออแต่ถ้าเราลืมตามันเห็นลักษณะต่างกัน อืม แต่ทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกันคือ เป็นของมันอย่างนั้นอะ ตราบใดที่ยังไม่ปรากฏชื่อขึ้นมา ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะฮะเมื่อไหร่ มันปรากฏชื่อขึ้นมาปรากฏนามธรรมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดความเป็นสมมุติขึ้นมาตัวตนขึ้นมานะฮะอย่างเราเห็นน่ะมันเห็นแค่มโนภาพใช่ไหม แต่เมื่อไหร่นามธรรมมามันก็จะกลายจะกลายเป็นสมมุติขึ้นมาทันทีเป็นตัวตนขึ้นมา อืม อย่างเช่นผมเห็น ผมเห็นแก้วอย่างเงี้ยเนี่ย ตอนเห็นมันยังมันยังไม่มี ยังไม่มีสมมุติ อืม แต่เมื่อไหร่มีแก้วมันก็จะองค์ประกอบมันครบไงฮะก็เป็นแก้วขึ้นมาจริงๆมีแก้วจริงๆนะฮะ นามกับรูปอ่ะมันเป็นบรรจบกัน นะฮะ มันก็เลยเมื่อไหร่เอาภาษาใส่มันนะ นะฮะนี่คือคร่าวๆ เออบางคนไปพยายามถอดภาษาออก ก็ยังไม่ใช่ความจริงนะฮะ คือมันใช้หลักของเอาภาษาหนึ่งไปสวมภาษาหนึ่งอ่ะโดนภาษาหนึ่งหลอกอ่ะ นึกออกไหมฮะ คือมายาจิตเนี่ยมันมันซับซ้อนมากเลย เออสมมติสมมติบอกว่าอันนี้คืออะไรแก้วถอดชื่อแก้วออกก็เรียกอะไรไม่ได้ ใช่ไหม ไม่ต้องใส่ชื่ออะไรเขาเรียกอะไรไม่ได้แม้กระทั่งผมก็ต้องเอาภาษาไปพูดใช่ไหม ไอ้คนนั้นบอกเออเรียกอะไรไม่ได้ แต่เขาก็เรียกแล้วอ่ะ มันมีภาษาขึ้นมาแล้วอ่ะสวมทับกลายเป็นเรียกอะไรไม่ได้ใช่ไหม ถูกไหม
ปรุงไป ปรุงชื่อไปครอบ
เออ เห็นไหมมันใช้ใช้ภาษาอยู่ตลอดไง เนี่ย มันเลยมีตัวตนอยู่ตลอดก็มัน มันก็มีอยู่อ่ะเรียกอะไรไม่ได้ไง เออถูกไหม ก็ชื่อมันก็คือเรียกอะไรไม่ได้ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวลอยๆลองไว้รองรับไง มันเหมือนเอ่อ มันเหมือนเขาให้เราเซ็นน่ะนึกออกไหม พอ พอถอดชื่อคำว่าแก้วชื่อสมมุติของมันจริงๆออกใช่ไหม มันเหมือนอ่ะ เราไปอำเภอแล้วก็บอกเออท่านเซ็นรายชื่อหน่อยเซ็นชื่อหน่อย ตอนแรกมันว่างอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันเห็นอยู่ พอเราเซ็นเซ็นชื่อเข้าไปก็เลยเป็นชื่อเราอยู่ในนั้นก็เหมือนอย่างเงี้ยมันเลยลอยอยู่พอบอก เออ ถอดชื่อออกไม่ต้องใส่ชื่อแก้วเข้าไปจะเรียกมันว่าอะไร เรียกไม่ได้ใช่ไหมมันลอยๆอยู่ ทีนี้จะเอาชื่ออะไรไปใส่มันก็ได้ใช่ไหมใช่ นี่ไง เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกระดาษเปล่าเนี่ยใครไปเซ็นก็ได้ชื่อใครก็ได้ เหมือนกัน แค่เอานามไปสวม นะมันก็เป็นสมมุติแล้วสมบูรณ์แล้ว อืม เหมือนตอนไม่มีชื่อ ตอนเราไม่มีชื่อเออมันยังไม่สมบูรณ์นะ เออเราพ่อแม่ก็ต้องวิ่งไปหาชื่อจริงนามสกุลใส่เข้าไป ตัวเลขวันเดือนปีเกิดมันถึงจะเป็น เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ไง <laughs> นั่นแหละมันเกิดขึ้นตรงนั้นแหละถ้าเราไม่มีชื่อในทะเบียนราษฎร์นี่กลายเป็นคนล่องลอยแล้วไม่มีตัวตนนะในประเทศไทยอ่ะ เออเป็นคนเถื่อนไปเลยอ่ะเป็นคนสัญชาติไหนเนี่ย ไม่รู้เลยไม่รู้ภูมิลำเนาตัวเองเลย ถูกไหมล่ะค้นหาในทะเบียนบ้านก็ไม่มีอ่ะ เขาขับออกนอกประเทศนะ อืม นี่ไงเหมือนกัน สังคมโลกมันเป็นแบบนี้ไง อะไรเป็นเหตุ ทีเนี้ย อืม อืม อะไรเป็นเหตุ
เรื่องอะไรนะ
เมื่อกี้ที่ผมพูดมาทั้งหมด
เรื่องแก้วมีชื่อ
ที่ ที่คนหลงอยู่นี่อะไรเป็นเหตุ อืม ตัวที่คุณพูดเนี่ยเป็นเหตุ อืม ความคิดความจำ ความรู้สึก แต่ที่คุณพูดนั้นเป็นเหตุแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่พูดออกมานะ โอเค